แค่เปลี่ยนวัสดุสร้างบ้านก็ช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เยอะมาก โดยเฉพาะการใช้อิฐก่อสร้างที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนจากอุตสาหกรรมก่อสร้าง หนึ่งในอุตสาหกรรมที่ก่อมลพิษมากที่สุด นี่คืออิฐดินเผาเคบริกที่ผลิตโดยบริษัทคิโนเทคจากสกอตแลนด์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าอิฐดินเผาแบบดั้งเดิมถึง 95% โดยทางบริษัทเปิดเผยที่มาของการผลิตนะคะว่า ปกติแล้ววัสดุก่อสร้างคือสิ่งที่ปล่อยคาร์บอนมากกว่า 50% ของตัวอาคาร แต่กลับไม่ได้รับการใส่ใจเท่าที่ควร และการรื้อถอนอาคารแต่ละครั้งก็สร้างขยะมากกว่า 60% ของขยะทั้งหมดในสหราชอาณาจักร แต่อิฐดินเผาเคบริกเหล่านี้ผลิตมาจากขยะรีไซเคิล โดยใช้กระบวนการผลิตที่มีคาร์บอนต่ำและใช้พลังงานต่ำมาก แต่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าอิฐดินเผาดั้งเดิม แถมยังมีหลากหลายโทนสีให้เลือกใช้ด้วย ซึ่งทางบริษัทก็คาดนะคะว่าจะเร่งการผลิตเพื่อตอบโจทย์ความต้องการทั้งในสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร รวมถึงทั่วยุโรปในอนาคตค่ะ